หญิงคู่นี้ ระดับมวยต้นกล้าครับ เพชรฟ้าใสกับอุ้งอิงครับ ทำได้ทำเลยครับนักมวย คู่นี้ทุนการศึกษาอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย บาทครับ อ่ะ เพชรฟ้าใสแดงครับ อุ้งอิงน้ำเงินครับ วันนี้ต้องขออภัยแฟนบอลหมัดเป็นมวยไปล่วงหน้าก่อนเลยนะครับ ทีมงานผู้บรรยาย อาจจะเบลอๆกันนะครับ ทำได้ทำเลยครับนักมวยโอ้โห แหมครับ สังเกตที่ นวมนะครับ เพชรฟ้าใสแดงครับองค์อิงน้ำเงินครับ ดูครับดูเข่าครับ ดูเสียบเข่าครับของทางด้านเพชรฟ้าใสครับ หมดยกที่มาชมยกที่สองครับ เพชรฟ้าใสแดงครับไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ตีตีโอ้ยศอกศอก อุ้งอิงก็ยังนิ่งยังเฉยครับโอ้ยดูหมัดครับแหม เพชรฟ้าใสครับตีเข่า อุ้งอิงก็พยายามโต้ตอบครับ เพชรฟ้าใส ตรง โอ้ครับ มวยต้นกล้ามวยหญิงนี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับหลายๆคู่ โอ้ยเข่าครับ ทางด้านเพชรฟ้าใสครับแหม ต้อง ไม่ไหวแล้วครับของทางด้านอุ๋งอิงสิทธิ์เจ๊ฝนครับ เพื่อความปลอดภัยของนักมวยครับ
ย้อนยุคคู่รองคู่เอกเลยครับ โอ้วันนี้ทีมงานทอใบเพชรเนี่ยได้กางเกงสวยเลยครับ น้องอ้อแอ้ครับ ไปเจอทีมงาน อาจารย์เสมอน้อยครับจากบ้านกุดยางครับ
รุ่นใหม่ๆของรองไกดีมีอ๋อมแอมมีอ้อแอนะอักษรอนะ
เออ เออมีน้องอ่อนด้วยครับ
อ่า อ่า
อ่ะมาดูครับต่อยเข้าไป ดูว่า ใครจะออกอาวุธได้ดีกว่าครับ ต่างศึกต่างสายโคจรมาเจอกัน ไม่เอาแล้วครับ ทีมงานทอใบเพชรกับทีมงานสอสุมาลี หรือว่าสิทธิ์เสมอน้อยครับ รางวัลล่อใจก็ไม่มากไม่น้อยครับอยู่ที่ ห้าพัน บาท เอาละครับเริ่มใส่แล้วครับตอนนี้ โอ้ ระดมเข่า
โอ้ห้าพันกับสามยกนะคะคู่นี้
เอาละครับเพชรน้ำใหม่ น้องออแอ ว่ายังไงเพชรน้ำใหม่เตะขวาต่อยขวา อ้าวดูครับ อาจารย์หนุ่ยอาจารย์หนุ่ยเมืองเดช
บอกว่าไอ้เที่ยไอ้อัดฉีดโอ้สงในเมื่อก่อนแล้วสั่นอาจารย์หนุ่ยเมืองเด่น ราชันรักผลดี เอฟ ซี เอฟ ซี
โอ้โหเอาเอาโดน
โอ้โห
โอ้ อาจารย์สมศักดิ์ต้องนับเลย
เป็นไงเป็นไง
เอาละครับ ได้ที จับ ตีเข่าต่อครับ
น้องอ้อแอแดง
น้องออแอโอ้โห
เพชรน้ำใหม่น้ำเงิน
ยัดสายเข้าไป
ตาลสมเดชอุดม ตาลสมเดชอุดม
เอาครับ ไม่สู้ไม่มีรูชนะ
โอ้
ต้องสู้ครับ
ต้องสู้ต้องสู้ถึงจะชนะ
เออโอ้ยโดน โอ้
โอ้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 เกิดการเกิดการขี้เกียจแม่ที่หมอลำทำมวยจะน้อยจ หน่อย
เออ อาจารย์สมศักดิ์บอกว่าสู้ไหม
เออบอละค่ะ
เพชรน้ำใหม่บอกว่าพ่อราคาคุณกู้
ไม่ก็จะกินไงจะหาพันมาในร่องใหม่มาเลย เออ
โอ้ยกิน
โอ้ ทั้งออมแอมทั้งอ่อแอตัวนี้
กิน กินมัดมือเลย
เออสิบหกพฤษภาคมสิบเจ็ด
ครับ
สิบแปดที่โรงเรียนบ้านขามใหญ่สิบเจ็ด สิบแปดขามใหญ่โดยคุณอุ้นเอกบางไทรสิบเก้า ทางฝั่ง สิรินธรนะคะคำป้อมสิรินธรนะคะวันนี้ขอบคุณท่านรองด้วย มาให้กำลังใจทีมงานโปรโมเตอร์ผู้จัดสิบเก้าเราเจอกันยี่สิบอยู่ที่หนองแต้ขี้เหล็กอำเภอเมืองตุ้งหนองแต้ยี่สิบพฤษภายี่สิบสี่พฤษภา น้องคับคาท่าค้อเป็นจรักยี่สิบสี่พฤษภาอย่าชนอย่าต่ำกันนะพี่น้องถ้าต่ำจะเอไปนะคะ
ครับ
ยกสองอ่ะ
อดิศักดิ์ก็สรพงษ์ด้วยนะครับอดิศักดิ์ศักดิ์ศรีทอง โอ้ โดนนับเลยครับ
โอ้ให้สามยกแต่ท่านจบในยกสอง
อ้าวคุณหมอขาคุณหมอขาอ้าว
หมอ แจกยาดมสักเจ็ดป่าช้าก่อน
หลีกทางคุณหมอหน่อย
อ่า
เออ เดี๋ยวคุณหมอจะ
เดี๋ยวคุณหมอสิแจกยาดมผู้ที่บริทางเนี่ย
เออ
เฝ้า
โอ้นี่ครับ
เปรียบมวยเจ็ดพฤษภาชกยี่สิบสี่พฤษภานั่นคือศึกดาวรุ่งหนองกำคาบ้านหนองกำคาท่าเคาะเป็นจลักนะคะอย่าลืม เอายกที่หนึ่งค่ะสี่พัน
อ่าไปกับ สี่พัน บาทนะครับสมศักดิ์อังคโสครับทำหน้าที่บนเวที อ้าวนะครับจับเทเลยครับแม่ กางเกงสีอาจจะเหมือนกันครับดูนวมนะครับ <laughs> อาจารย์หนุ่ย
ใช้ระบบสับเปลี่ยนดวงวันนี้ไปเลิกนกท่าโซนนั้น
โอ้ไม่เห็นอาจารย์หนุ่ยนะวันนี้
เออเพราะว่าโซนเลิกนกทาก็มีมวยเหมือนกัน
เออเอามาดูต่อครับ เอานะครับศรีสะเกษเจออุบลอุบลชนศรีสะเกษ อ้าวต่อยขวาไป ทีมงานจากเบญจลักษณ์ สามยกนะครับ สี่พัน บาทสามยก
เอาสามยกนะคะสามยกนะ ถือว่าลูกหลานเราสี่สิบคู่นี่จะได้ชกกันทุกคู่ แต่เมื่อกี้คู่พิธีการผ่านไปแล้วความร้อนระอุผ่านไปแล้วเดี๋ยวจะมาเป็นระลอกระลอกสำหรับคู่ใหญ่คู่ย้อนยุคคู่พิธีการก็เตรียมกันไว้นะคะไม่ใช่ว่า ไม่ใช่เฉพาะขุนศึกขุนไพร ฟ้าสังหารลูกเสือนะคะ นี่จะชกตอนไหนก็ทีมงานโปรโมเตอร์มาแจ้งบอกก็แล้วกันเราจะจัดเป็นคู่พิเศษนะ เหล่านั้นนะ
เอาละครับนี่ครับต่อยขวาเข้าไปครับน้องเอิญ เสือภู จับขา แทงเข่าต่อยขวาต่อยขวาอีกทีถึงวางแข้งขวาเข้าไป ดันเข้าเชือก เอาละครับแย่งตีเข่ากันครับหาจังหวะหาจังหวะหา หาเตรียมตีเข่าอยู่ เดินสักอังกโสนะครับ สนมเอกศักดิ์เฉลิมครับบนเวที เอาละครับ ดูผู้กาปุ๊มาสักครู่นี้โอ้อากาศร้อน
ผูกแมลงสว่างวีระวงศ์กับแปดพฤษภาคมโซนสว่างวีระวงศ์นะครับ มาดูมาชมกับคู่ที่สามยกหกพัน ยกที่หนึ่ง ไก่ป่าน้องเจริญการช่างดีแดงยอดเหล็กเพชรสอสุมาลีน้ำเงิน คู่ต่อไป ขุนศึกน้อยเฮอริเคน ขุนศึกน้อยเก็บมาด้วยสามพันเฮอริเคนมาแล้ว หลังจากนั้นยิ้มสยามขับเก ไปกับห้าพัน แจ็คสยามเก็บมาด้วยห้าพันสามเด่นพิบูลมาและห้าพันสาม แล้วก็ยกเพชรเก็บมาด้วยพันสองเพชรสององค์วางไว้แล้วพันสอง ยกที่หนึ่งนะครับ สามยกหกพันตอนนี้ยกที่หนึ่งนะคะ ไก่ป่าก็แดงยอดเหล็กเพชรน้ำเงิน จะมาตามกันต่อกับยกที่สองนะคะ
โอ้ย คุณหมอคุณหมอคุณหมอขา คุณหมอคุณหมอโอ้โห อ่าไม่เป็นไรครับคุณหมอขึ้นไปแล้วครับ ผู้ปกครองไม่ต้องห่วงครับผู้ปกครองครับ คุณหมอดูอาการแล้วครับ อ่าเดี๋ยวปล่อยไว้สักครู่ครับเดี๋ยว เดี๋ยวก็ฟื้นครับ